ให้ขึ้นเลยเป็นกำลังใจให้ก็ได้ดูละ
ไม่ต้อง
อยากขึ้นขึ้นมาบอกก็ว่าอยากขึ้นอยากขึ้น อยากขึ้น วันนี้ไม่ได้ไปไปปีนตรงไหนเจ้า เรือนู่นเล็กไปเลยนะ <laughs> ตู้กระลำนี่เรือนู่นเล็กไปเลย
ก็ลำนี้เล็กสุดเลยเลย
สวัสดีครับคุณธีรชัย สบายดีไหมครับคุณธีรชัย
สบายดีครับ
ร้อนไหมครับ
ร้อน
ว่างเอาบนหัวอ่าไอ้ยังก็ได้ระดับนะ น้ำไม่มีไอ้นู่นใช่
ไม่รู้
อ่าเวลาลอกสติกเกอร์ไม่ขึ้นนะครับแนะนำให้คว่ำลงแบบนี้นะครับดูที่ ช่างทิวเขาทำนะครับ คว่ำลงแล้วก็กดนะครับ ที่เราจะติดเปียกนะครับเราก็จะฉีดน้ำนะครับ แล้วก็วางไปตำแหน่งที่เราต้องการ ทำไมเล็กจังอ่ะ ไปหน้าเลยนะให้ข้าวกลาง เออประมาณนั้น อ่าบรรทัดเล็กให้ให้มือกับอาอามันบุรี ต่อเลยนะลงมาต่อเลยไหมนะ บรรทัดที่สอง ซ่า มันจะห่างกันเกินอย่าไม่ได้เราตัดลงมาฮะ ระวังปลิวนะ ถ้าจะได้แหละวัดนะวัดวัดเหล็กก็กับเหล็กนึงไอ้เท้า ถุงข้างบนนะ เหล็กก็สามสิบ ถึงมะ สามสิบยี่สิบเก้าจุดห้า สามสิบก็ได้หายดิ ระวังปลิวนะ ลงไปไกลจังอะ ที่เก่งเกินมั้ย ถ้าถ้ามาที่เก่งเกินมั้ย
ฮะ
ห้างกันอะไรได้ระวังปลิว
อ่าพี่ ให้มัน
ไปหน้าเลย
ถ้าว่าให้มันอยู่แนวเดียวกับตัวภาษาไทยได้ไหม
ได้ได้
ก็คือเอาเอาแนวด้านบนหัวของตัวหล่อเรือก็ได้ครับ
เอาได้ครับได้ จิตบนเลยแล้วกัน จิตบนเลย
อันนี้ไม่ต้องตีเหรียญหรอก ไม่รู้บนตัวไอ้อะ จะบนตัวไอ้อะ
ถ้านั่นบรรทัดหลังไอ้มือมือหลังภาษาไทยนะ
อ่าได้ครับได้หรือว่าเอาเอาเอาตัวเล็กไอตัวเล็กบนน่ะไอซัมเมอร์แนวหัวตัวหล่อเรือก็ได้ครับ
ดีไหม อ่าได้ได้ได้
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เหล็กบนเหล็กบนมือมือหัวรอเรือ
แบบนี้
ครับผม
เลื่อยลงมาเลยลงมาเลยหัวรอเรือเรือหัวรอเรือลงมาเลยไปคว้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 าเลย
อันนี้มึงอะไร
อะไร อีกก่อน เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาให้เขาแป้งก่อน
เออเดี๋ยวได้เขาเล่ก่อน ไปอีกก่อนนะ อ่าลงมาอีกก่อน ได้กดคว้าลงอีกคว้าลงอีกเออนึกแปะไว้ก่อนให้เขาเล่ก่อน แปะไว้เลยรู้ไปเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวปลิว ออกความ คว้าความเอาใส่ลงอีก
อ่าระดับให้ได้ครับตัวนั่นคือก็ได้ครับ
วัดแบบนี้
ประมาณนั้นได้แล้วมาเดี๋ยวอะแต่ถ้าแต่ว่าให้ให้มันไอเส้นตามแนวกล้องตัวนั้นเพื่อพี่
อ่า เดี๋ยวว่าจะกาโดยสายตาก่อนเนี่ยคอยวัด
อ่าเดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวแป๊บเดียว ไปยิน นี่มาเลยพี่ อ่าตัวนั้นคือไอ้ตัวเล็กมันมาเล็กไว้ตัวนึง อ่าเหล็กนึงเหล็กหกอยู่ที่เดิมครับเหล็กนึงขยับขึ้นบนนิดนึง
กดเลยก็แล้วก็ยับเหลงนึงกัน
อ๋อขี่วัดวัดจากเหล็กหกเลยก็ได้ครับพนัน
ได้ได้ได้วัดจากเหล็กก็เลย วัดลงมา ตอนนี้ไม่รู้หยิบเก้าสามสิบ หยิบเก้าเป๊ะ หยิบแปดอยู่ ลงมาเส้นเดียว
อ่านี่
โอ้อยู่แปลกๆว่ะ ลงเกิน